วี
เดี๋ยวอัพ skill 2นำดีกว่า จริงอัพ skill 1ก็ได้อะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาพลังแฝงนี้มาก็ต้องเล่นให้สุดแล้วอะ เล่นไอเทมนี้แล้วกัน
Face your darkest desires.
อันนี้ก็อยู่กับ Volkath patch ใหม่นะครับ ที่ปรับมาใหม่คือ ulti สามารถกดใช้ skill 1ได้แล้วผมและใช้คู่กับ spell อื่นได้ด้วยนะ เรามาดูกันว่า Volkath patch นี้ จะเก่งขนาดไหนนะครับ
Once. Today, you are my enemy.
โอ้ยังโดนอีก
Can you hear your spirits crying out?
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหยังหลบอีก
Crying out.
แกดึงมาดิ ดึงมันมา รอก่อน โอเคสวยแก๊ก ดึงอย่างงี้
First blood.
สวยงามเลยเพื่อน
ถอย
Darkness means freedom.
You have defeated an enemy.
อย่างงี้ก็สวยดิไอลีโถมัวแต่เล่นเชิง มาเวล4แล้ว
Can you hear your spirits crying out?
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถ้ามาบนได้ก็ดีเลย
โจมตี
มาบังคีบเว้ย โหไม่ถึง ฟิกอะ วีล่าไม่มาบนเลยไปแต่ล่างอย่างเดียว
An ally has been defeated.
skill 1 ก็ cooldown
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
รอเรียกอีกมาอีก
An enemy has been defeated.
โอ้โห
นี่เป็นเพียงเสียง You have defeated an enemy.
เอาเลยเอาสุดเลย <laughs> เอาสุดไปเลยนี่ต้องอย่างนี้ แหม นี่แหละ โอ้โหเก่งขึ้นมากเลยว่าขาดปรับมาใหม่เก่งจริง
Your team has destroyed a tower.
ชอบ แต่อัพ skill หนึ่งนำดีกว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ค่าสองตัวได้รู้สึกสะใจมากเลย โอเคชิ้นต่อไป
An ally has been defeated.
The Demenisher ไปเลยดีกว่า
An enemy has been defeated.
โอ้ล่างได้ผลนะเนี่ย เราไม่ต้องกลัวไอรีนะครับเราสามารถสู้ได้แบบ
Today,
ปกติเลยแต่ว่ามันต้องดูที่เชิงด้วยนะ เช็คอยู่เสมอ ปึ๊บ จริงน่าจะเอาพลังแฝงอันนั้นมาอะไรนะ ดาบปักอ่ะพอใช้ดาบปักแล้วรู้สึกมัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คล่องแคล่วกว่าไง อ๋อเมดไม่มาบนเลย ถ้าเมดมาบนนะบอกเลยนะได้
Enemy has been defeated.
เข้าไปเลย
โจมตี
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย
An enemy has been defeated.
ตาย 1,000,000% อยู่แล้ว ฟิกอย่างนี้ก็สวย อันตีแล้วด้วย เราจะเข้ายังไงดีวะ
ถอย
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ มันรู้อยู่แล้ว ง่าย เฮ้ย ได้แล้ว
Your team has destroyed a tower.
ตายไม่ดี <laughs> สะใจอ่ะสะใจมากๆเลย ขอแค่ skill โดนนะ
Ultimate.
ซูเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
เพราะว่าไปโดน ไม่โดน
Kill. An enemy has been defeated.
ชิ้นต่อไปเดี๋ยวเราจะเล่นไอ้นี่ครับคอนสโลนะ มันน่าจะ combo ได้อยู่น่าจะ combo ได้อยู่เพราะมี damage ด้วย
Can you hear your spirits crying out?
ไหนไหนว่า combo ดาบ
An ally has been defeated.
The Demenisher แล้ว เราลอง เล่นเซตนี้ไปดูหน่อยแล้วกัน
Enemy double kill.
ว่าจะได้ผลไหม <coughs> เขาจะข้างบนให้ได้
Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคบนยังไม่แตกเท่าไหร่
Your tower has been destroyed.
ไอ้ ลาวิวเนี่ยจะเอาให้ได้เลย
Can you hear your spirits
ขี่ม้าไปเลยนี่
You have defeated an enemy.
Resist and die!
อืม เออ
You have been defeated.
โอ้ยดีแบงบังตลอด
An ally has been defeated.
เลย นี่โตโหเห็นสับตัวแล้วอยาก
An enemy has been defeated.
ฆ่ามากเลยอะ แล้วก็อยากฆ่าเลย
Face your darkest desires.
You have defeated an enemy.
ไม่สน ไม่สนอยู่แล้ว
Double kill.
ไม่สนอยู่แล้ว เอาสุดอย่างงี้ไม่สนอยู่แล้ว ชิ้นต่อไปโอดินวิวเลย มาเล่นชิ้นนี้หน่อย อยากเล่นชิ้นนี้มานานแล้ว เฮ้ยมันเอาไปอีกเอ๋
An ally has been defeated.
ไม่ถึงแฮะ
An enemy has been defeated.
โอ้ไม่ถึงแฮะ มือระยะสั้นเกิน <laughs> คอมโบแบบนี้แหละ เฮ้ยแต่โดนได้จะได้บัตรจับมือ รออยู่นะบัตรจับมือเนี่ยรออยู่ ไอ้แก๊กเพื่อนรอดึงอยู่นะ รอดึงอยู่นะเพื่อน
Destroyed a tower.
เฮ้ยใครมันไล่ไปวะ เออ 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 เออ
Down.
แม่งไม่ไปตัดเลือดไอ้เหี้ย เอาละ มาดูซิว่าต้องการอะไร ตาย โอ้ยฟิกเกอร์ โอ้ยังโดนอีก
Your team has destroyed a tower.
ไม่โดนบัตรจับมือโดนยากมาก เข้าไปอย่างนั้น
Ally has been defeated.
เข้าอย่างนั้นจะเข้ายังไงล่ะจ๊ะ ป่าเราตายจ้าป่าเราตายแล้วจ้าเราก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วแล้วทีนี้เราจะเอาไงต่อ โอ้ยป้อมบนจะไปเคลียร์ก่อน ป้อมบนเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน โอ้โหป่าไม่อยู่นี่จะตี dark อีกนะถอยก่อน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  ไม่ดีไม่ดีอย่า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  <coughs> เรียบร้อยครับไม่ดีเรียบร้อย
Defeated.
แน่นอนครับมันน่าเอามันเอา dark จริงด้วย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มันเอา dark จริง เสร็จ เสร็จอย่างนี้เสร็จแล้วจ้า มาแล้วใจน้อง กด
Enemy ultimate.
มือหล่นกดไม่ทัน
Enemy has been defeated.
หลบเลยอ่ะ ถึงก็หลบเลยอ่ะ โอ้โห เหลือจะเชื่อเลยแก๊ก
Can you hear your spirits crying out?
ตายตายตาย <laughs> ตายไปดีตาย ตีป้อม ตายไปแล้ว อ๋อมันต้องกดด้วยไม่กดก็ไม่ได้ เออว้ายไปโดน <laughs> โอเค ก็ถือว่าเป็นแพท ถือว่าเป็นการปรับมาที่แบบว่าโอ้ค่อนข้างที่เก่งอะเก่งมากเลยนะแต่ไม่รู้จะขึ้นระดับ S ได้หรือเปล่า โอเคขอขอบคุณที่มารับชมนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอ่ะผมไปละ
The order
เจอกันจ้า
is a lie.